แนวทางแผนเทรดในคู่ของ ยู สวิสฟรัง ยู สวิสฟรังนั้นมีโซนแนวต้านอยู่ที่ราคา ศูนย์จุดเก้าศูนย์สองหนึ่งหก โซนแนวต้านที่ สอง นั้นอยู่ที่ราคา ศูนย์จุดเก้าศูนย์หกสามสี่ โซนแนวรับที่ หนึ่ง นั้นอยู่ที่ราคา ศูนย์จุดแปดเก้าหนึ่งเจ็ดเจ็ด โซนแนวรับที่ สอง นั้นอยู่ที่ราคา ศูนย์จุดแปดแปดเก้าศูนย์ศูนย์ กลยุทธ์ในการเทรดฝั่ง buy นั้นเราจะรอสัญญาณลงมาทดสอบที่โซนแนวรับที่ หนึ่ง หรือว่าลงมาทดสอบที่โซนแนวรับที่ สอง และรอสัญญาณแท่งเทียนกลับตัว พี เอ buy buy กลับขึ้นไปเก็บ ที พี ที่ราคา ศูนย์จุดแปดเก้าแปดหนึ่งเก้า Stop Loss อยู่ที่ ศูนย์จุดแปดแปดเจ็ดแปดศูนย์ กลยุทธ์เทรดฝั่ง sell นั้นรอสัญญาณขึ้นไปทดสอบที่โซนแนวต้านที่ หนึ่ง หรือว่าโซนแนวต้านที่ สอง รอสัญญาณกลับตัว พี เอ Sell เมื่อมีสัญญาณกลับตัว พี เอ Sell Sell กลับลงมา เก็บ ที พี ที่ราคา ศูนย์จุดแปดเก้าแปดหนึ่งเก้า Stop Loss นั้นอยู่ที่ราคา ศูนย์จุดเก้าศูนย์แปดห้าเก้า ชุดนี้ก็เป็นแผนเทรด Buy Sell ในคู่ของ U Swiss Franc